ไปติดตามการประชุมกรอจังหวัดเลยกันครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ ประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานกรอจังหวัด เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจครับ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมกับภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของจังหวัดเลย หรือกรอจังหวัดเลย ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชนเข้าร่วมประชุม โดยการประชุมครั้งนี้นะครับมีเรื่องสำคัญนำเสนอในวาระเพื่อทราบ ประกอบด้วยรายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่ และข้อเสนอของการผลักดันและเร่งรัด การดำเนินการตามข้อเสนอโครงการของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งตามมติคณะรัฐมนตรี
ค่ะซึ่งจังหวัดเลยนะคะได้เสนอโครงการเพื่อให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะให้ความเห็นชอบก่อนส่งคำขอให้สำนักงานงบประมาณนะคะเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องจำนวนเจ็ดโครงการค่ะก็คือโครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติจังหวัดเลยโครงการพัฒนาศักยภาพท่าอากาศยานเลยค่ะศึกษาความเหมาะสมด้านเศรษฐกิจวิศวกรรมและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมของการก่อสร้างถนนเลี่ยงเมืองเลยค่ะศึกษาความเหมาะสมด้านเศรษฐกิจวิศวกรรมและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมทางเลี่ยงเมืองเชียงคานโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งค่ะสายอำเภอหล่มเก่าอำเภอเมืองเลยโครงการเพิ่มประสิทธิภาพและการบริหารจัดการน้ำนะคะในพื้นที่จังหวัดเลยค่ะแล้วก็ศึกษาความเหมาะสมการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวของจังหวัดเลยค่ะ
ทั้งนี้เมื่อได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรียบร้อยแล้ว ทางจังหวัดเลยจะแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผลักดันและเร่งรัดดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเร่งด่วนต่อไปครับ